รับสินน้ำใจของเจ้าหน้าที่ ถือว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับสินน้ำใจนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ การรับสินน้ำใจเนี่ยถือว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ และกฎหมายกำหนดให้สามารถที่จะรับสินน้ำใจได้หรือไม่ ในประเด็นนี้นะครับในเรื่องของการรับสินน้ำใจ เขาก็ถือว่าเป็นกลุ่มในการประพฤติมิชอบนะครับ ซึ่งองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ เขากำหนดให้การรับสินน้ำใจเป็นกลุ่มประพฤติมิชอบ เป็นการคอร์รัปชันรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะต้องขจัดให้หมดไป โดยในประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็มักจะกำหนดมาตรการในการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินได้ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ โดยห้ามมิให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดรับทรัพย์สินหรือว่าประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้ นอกเหนือจากการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมาย กฎหรือว่าข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เว้นแต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยาที่กำหนดเอาไว้ในประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยธรรมจรรยาของเจ้าพนักงานของรัฐ พุทธศักราช 2563 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับสินน้ำใจนะครับที่อาจคำนวณเป็นเงินได้เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ แต่ว่าในกฎหมายนะครับเขาก็ได้มีการประกาศกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับว่าจะรับได้ในราคามูลค่าเนี่ยที่คำนวณเป็นเงินได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในประกาศดังกล่าวในข้อ 6 วงเล็บ1เนี่ยเขาได้กำหนดเอาไว้ว่าทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดซึ่งจะอาจจะคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใดก็ตามนะครับ ซึ่งมิใช่ญาติพี่น้องที่นำมาให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยที่มีราคาหรือว่ามูลค่าการรับจากแต่ละบุคคลแต่ละโอกาสนะไม่เกิน 3,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะรับได้นะครับ แต่ถ้าเกินนี้เนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายนะครับ ถือว่าเป็นความผิดเป็นการทุจริตคอร์รัปชันได้นะครับ